นะครับตอนนี้ก็พยายามเล่นได้นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าเราไม่เสียต้นเกมกันเยอะก็ผมคิดว่า ไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาอะไรแต่ตาย่าตายครับ ป่าเราไปเก็บ
An enemy has been defeated.
อุ้ยป่าได้ตัวสวย
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าเฮ้ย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  เฮ้ย
Nice assist. Nice assist.
เฮ้ยเฮ้ย
Onslaught.
เฮ้ยตลกเฮ้ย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  บอกเพื่อนก่อน
skill item พร้อมแล้ว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บอกเพื่อนด้วยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเช็คแฮนด์โดนน่าจะได้เสียวอยู่นะ จะได้ ผมน่ากด ไอ้นั่น ตลกนะตลกนะเน็ตนะ เน็ตตลกเกินไปนะ จริงๆเราเลือกใช้โล่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นแบบ Challenger เปิดตาก็ได้ ได้สองอย่าง ผมเช็คแฮนด์ไม่โดนนะ ฝากกันบ้างเลย
รีบไปกันป้อมก่อน
Ultimate.
ว้าว เหมือนโบบอลอนผมจะชิวนะ แวนน่าจะรอดหรือเปล่า
Can you hear your spirits crying out?
คือ ไงเลย
You have defeated an enemy. Onslaught.
นายคิดว่านายจะรอดจริงเลยเหรอ ต่อหน้าก็ฉันนะ ฉันที่เป็นโรมมิ่งปลอมอะนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยบอกเพื่อนก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
And the weak perish.
บอกเพื่อนกำลังไป
กำลังไป
ถ้าเราจะบอกเพื่อนกำลังไปให้กดมุมที่ไม่ใช่ objective นะครับมันจะบอกเพื่อนได้นะ
เจ๋งแจ๋ว
วาร์ปตรงนี้เลย วาร์ปตรงนี้เลย เร็วดี ให้ล่อเขาด้วยเผื่อเขาใช้ skill ฟรีแล้วเพื่อนมาเติมทันเราจะได้เปิด ulti นะครับ อีกทางเลือกหนึ่งในการเล่นเนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วเน็ตวันนี้เป็นอะไร
Defeated.
ปกติเน็ตไม่ค่อยเป็นนะวันนี้เป็นอะไรเน็ต
Means
เป็นอะไร
freedom.
ใช้เน็ตเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวผมพันทับพันเลยนะผมใช้ Wi-Fi เนี่ย อะไร
Can you hear your spirits crying out?
ต้องมารับเพื่อนนะครับแต่กลางแตกเสียดาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ผมคิดว่า เล่นได้นะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ยื้อไว้นานอยู่นะ
Bloodbath.